สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจมิตซูบิชิป้ายแดงทุกท่านนะคะ สวัสดี FC SaleAomทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะอ้อมก็มีรถ Xpander นะคะ GT 2022 สีขาวมุกนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าดูอีกแล้วนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะนับว่าเป็นคันที่พิเศษสุดๆอีกคันนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้จะตกแต่งอะไรบ้างกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วอ้อมก็อยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ Xpander GT 2022 สีขาวมุกนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นที่อ้อมจัดให้เดือนนี้เลยนะคะ เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักของเรานะคะ ก็คือดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ80งวดค่ะ ของแถมนะคะมีอะไรบ้างหรือคันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอ้อมพามาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากฟิล์มด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์การติดได้เลยนะคะ อยู่ที่ 40% 60% และ 80% ค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นโลโก้ Xpander นะคะ ติดให้สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดเป็น Xpander โลโก้เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าโลโก้มีให้เลือกหลายสีนะคะ ลูกค้าจะมีสีดำสีโครเมียมนะคะ หรือว่าสีแดงก็มีนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ตรงนี้นะคะ ตาโลโก้มิซูนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นกระจังหน้า X ผ่านะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะไฟหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟ LED เลยค่ะ เพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาลูกค้าเดินทางในช่วงเวลากลางคืนค่ะ ถัดลงมาอีกนะคะก็คือตรงนี้นะคะสเกิร์ตนะคะ ปกตินะคะสเกิร์ตก็จะเป็นออกสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะ request ทั้งคันเลยนะคะ อยากได้เป็นสีขาวนะคะ นี่ก็จัดให้ลูกค้าได้เลยค่ะ สีขาว clean clean ทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าด้านข้างนะคะ จะตกแต่งอะไรบ้างคะไปดูกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เราเริ่มจากกันสาดเลยนะคะ ตรงนี้กันสาดก็ติดให้ลูกค้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะคันนี้ก็จะติดเบ้ามือจับแบบโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Xpander ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสเกิร์ตข้างตรงนี้นะคะ เราก็ทำเป็นสีขาวทั้งหมดให้ลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งสเกิร์ตนะคะจะเป็นของค่าย Nexter นะคะช่างของเรานะคะ ก็จัดให้ลูกค้านะคะ ลูกค้า request มาอยากได้สีขาวนะคะ ตรงนี้ก็คือสเกิร์ตเราก็ทำเป็นสีขาวให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลังจะหล่อขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะด้านหลังนะคะ เราเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เวลาลูกค้าเบรกนะคะ จะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ จะเป็นกล้องถอยจอดนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจากโรงงานนะคะ ในส่วนของรุ่น GT จะมีกล้องถอยจอดให้ลูกค้าพร้อมเส้นกะระยะด้วยค่ะ แล้วก็เสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้ได้เสริมเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังขับถอยยังไม่คล่องนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีทั้งกล้องนะคะ มีเส้นกะระยะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยจอดเตือนให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วเรามาดูสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตจะเป็นของ Nexter นะคะ ก็คือจะเป็นทรงท่อคู่แบบเหลี่ยมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะอยากได้เป็นท่อคู่แบบกลมแบบเหลี่ยมนะคะ หรือว่าสเกิร์ตนะคะก็จะมีให้เลือกหลายค่ายเลยค่ะ จะเป็น Victor Nectar นะคะ Sport Rider M นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในจะตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะด้านในนะคะ เปิดประตูมานะคะ ลูกค้าก็จะเจอ scuff plate กันรอยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นกันรอยให้ลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นรถลงรถนะคะ สามารถถนอมสีข้างรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วเราถัดมามาดูที่พวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อม multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วบนพวงมาลัยค่ะถัดลงมานะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVT นะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบรกออโต้โฮค่ะในส่วนของแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เพิ่มแอร์นะคะ ก็คือจะมีปุ่มแม่ครูให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของจอหน้านะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจอเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นจอ Android แบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วนะคะ ก็คือจอ Android ก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะคะYouTube นะคะ Netflix ดูหนังฟังเพลงนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เชื่อมต่อกับจอกลางนะคะ จอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ แถมให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความบันเทิงนะคะ ขนาดเดินทางนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเสริมด้วยกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของนี้เพราะว่ารถเพิ่งติดฟิล์มมานะคะ กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ อันนี้ก็แถมให้ลูกค้าด้วยค่ะ ภายในนะคะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ มีจอหน้าจอกลาง มีกล้องให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวอ้อมขออนุญาตฝากโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะอ้อมพาชมรอบคันแล้วนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ สวยจริง ๆนะคะ แต่งแบบ clean clean เลยเนาะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบคันนี้นะคะ หรือสนใจนะคะเป็นรถสีอื่นนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีสีขาวมุกสีดำสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบว่า clean clean อยากได้สเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถนะคะ แจ้งอ้อมได้เลยนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ ขออนุญาตฝากโปรโมชั่นนะคะคันนี้นะคะสามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนนานสูงสุดได้ 84 งวดนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อที่ SaleAom ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-254-1823 ค่ะ เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นเลยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม SaleAom ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.